สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนนะจ๊ะเนาะ นี่วันนี้เราก็เอาตรงนี้เนาะจ้ะ ให้พ่อใหญ่พรวนดินพี่น้อง นี่ก็ตัดออกไปแล้ว ตัดแล้วก็จะพรวนดินแล้วก็จะตากแดดเนาะจ๊ะเนาะให้มันแห้งเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ นี่ ถ้าพรวนดินพอปานแปลงผักแล้วได้บาทนี่อีพ่อเอ้ย ให้เบิ่งไกลๆนะจ๊ะเนาะ นี่เพราะว่าดินมันไม่ได้แน่นเด้ เพราะว่าเราถมก่อนเราจะไปเนาะ นี่ให้พ่อใหญ่เพิ่นพรวนดินล้อเนาะจ้ะ เพราะว่าเราลื้อให้หมดแล้ว ลื้อให้ทุกอย่างแล้ว มันยังบ่แดดเนาะจ้ะเนาะ เราก็จะทำตรงนี้ก่อน นี่ พรวนดินแล้วก็ตากแดดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นเชื้อราเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่พี่น้องเงากล้วยเนาะจ้ะเนาะ ส่วนต้นหมักงิ้วนี่ เดี๋ยวมือไม่สิจัดการเนาะจ้ะ เพราะว่ากล้วยมันจะได้โดนแดดตรงนี้ สั้นเป็นเสื้อล้าเบิดจ้ะพี่น้องเบิ้ง เนี่ย เงากล้วยมันเป็นเสื้อล้าจ้ะ เพราะว่ามันบ่โดนแดดเนาะจ้ะเนาะ แต่พ่อบ้านกำลังเฮ็ดเนาะจ้ะ นี่เราได้เครือยานางพร้อมพี่น้องฝังไว้เนาะจ้ะเนาะ ไว้แกงหน่อหมอกหน่อไม้หนากะสิมี ได้แล้ว เครือหนึ่งแหละพี่น้อง อันนี้ก็จะพยายามหมักเนาะจ้ะเนาะ สิจูดส่วนหน่อยละ ส่วนมากก็สิหมักละพี่น้องนี่ เดี๋ยวเราก็จะเอารถไถนา รถสมมาดันเนาะจ้ะเนาะ นี่ให้มันสะอาด มาแล้วต้องเฮ็ดจ้ะพี่น้อง มาแล้วก็ต้องเฮ็ดเนาะจ้ะ นี่ เดี๋ยวรออีกประมาณสองเดือนเนาะจ้ะเนาะ อาสีเขียวเบิ้งเป็นพยานน้ำกันจ้ะ เบิ้งเป็นพยานน้ำกันว่าตอนนี้มันยังไม่สวย เดี๋ยวรอดูบัดหามันงามเนาะจ้ะเนาะ สบายดี <laughs> กำลังเป็นสวนพี่น้องกำลังเป็นสวน เดี๋ยวสิซอยกันเฮ็ดในนี่ให้มันแล้วแล้วก็สิเอาเฟืองแห้งนี่สิย้ายที่แล้วจ้ะเนาะพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นรถเข็นที่พ่อบ้านทาสีใหม่เนาะจ้ะเนาะ ซื้อมาสองปีแล้ว ตอนนี้กะขนขี้ควายมาใส่จ้ะ นี่ นี่ขนาดหมักยกแล้วยังเม็ดอินฝรั่งเศสผู้เด้มอนเตวัวปจิเปอร์ อ่า
Il pas mou, hein.
นี่ไงเนี่ย
Pas tordre ça.
โอ้ย นี่ มัน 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 มันบกแข็งแล้ววะบกแข็งแล้วก็บ่เมื่อยเฮาแล้ววะ มากหลายพี่น้อง ตอนนี้สิบนาฬิกาเนาะจ้ะเนาะ สิบนาฬิกาเดี๋ยวสิซอยพ่อใหญ่ให้มันแล้วแจนี่ มื้ออื่นสิได้เฮ็ดแนวใหม่เนาะจ้ะเนาะนี่อันนี้ก็ใส่ขี้งัวขี้ควายไปแล้ว เราจะใส่เฉพาะขี้งัวเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเขาสั่งมายี่สิบสอบจ้ะพี่น้อง ก็มีแต่ขี้งัวนั่นแหละ สอบละห้าสิบผู้เด้ นี่มาดูฝั่งนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ ฝั่งนี้เป็นข้างๆกำแพงนี่เป็นนั่น ผักขะเนาะจ้ะเนาะ กะเอาตะไคร่ออกเมื่อเช้านี่นี่ เอาตะไคร่ออกเบิดเลย เดี๋ยวมื้ออื่นสิเทขี้งัว ใส่เป็นสอบสอบสอบเลี้ยงไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามื้อนี้มัน สิบโมงแล้ว แล้วก็สิไปซอยพ่อใหญ่ให้มันแล้วส่วนข้างหลัง อย่าพึ่งพี่น้องขอเอาตรงนี้ก่อน ขอเอาตรงนี้ให้มันแล้วก่อน นี่เรามีใบไม้แห้งเยอะเลย เขาก็สิไว้ปิดต้นไม้นี่ละพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งพ่อใหญ่ เดี๋ยวแล้วมุมนี้ก็สิพักกันเมื่อละจ้า อะไรเช้าอะ <laughs> เดี๋ยวขอเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นก่อนจ้า